สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้ง สิบหก วัน สิบหก ทีมก็ตามติดความพร้อมของทุกสโมสรในไทยลีกหนึ่งที่จะแข่งขันตั้งแต่วันที่สามกันยายนนี้เป็นต้นไปฤดูกาลใหม่กำลังจะเปิดฉากแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายจะพยายามเร่งมือให้ออกเร็วขึ้นแล้วก็มีความถี่มากขึ้นให้ครบทั้ง สิบหก สโมสรก่อนที่ลีกจะเปิดนะครับพวกเราจะได้มีการอัปเดตข้อมูลและก็ติดตามข่าวสารของทุกทีมก่อนที่จะเชียร์ทีมรักกันสำหรับการแข่งขันไทยลีกในซีซั่นนี้ครับราชบุรีเป็นคิวต่อไปที่ผมจะเล่าถึงนะครับเป็นทีมที่ได้เตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ผ่านเข้าไปเล่นในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ร่วมกับ บี จี ท่าเรือแล้วก็เชียงรายยูไนเต็ดก็เป็นทีมเล่นในรอบแบ่งกลุ่มด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ก่อนหน้านั้นเขาเตรียมทีมเอาไว้เล่นในรอบเพลย์ออฟพอมีโอกาสได้เล่นในรอบแบ่งกลุ่มก็มีการปรับเปลี่ยนโควต้าผู้เล่นต่างชาติหลายคนทีมมันก็อาจจะไม่ลงตัวและถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าฟอร์มไม่ดีโดนยิงเละเทะแต่เอาจริงๆนะครับประสบการณ์ในถ้วยเอเชียต่อให้เล่นในบ้านแต่คุณไม่รู้วิธีการและจังหวะฟุตบอลรวมถึงความเขี้ยวในเกมระดับที่สูงขึ้นก็ไม่มีทางที่คุณสามารถได้ผลการแข่งขันที่ต้องการราชบุรีเองนั้นได้บทเรียนตรงนั้นมาแล้วเก็บตัวเพิ่มและก็สามารถที่จะปรับจูนทีมผมไม่รู้ว่าณวันนี้เป็นยังไงบ้างเพราะเราไม่สามารถดูโปรแกรมการฝึกซ้อมได้และเดินทางไปดูได้ถึงสนามแต่เอาเป็นว่าจะสรุปให้นะครับว่าเสริมใครเข้ามาและที่สำคัญระบบการเล่นจะเป็นยังไงครับสำหรับราชันมังกรก็มีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมกับการเริ่มฤดูกาลที่แล้วด้วยการโกยคะแนนในช่วงเลกแรกและสามารถติดท็อปโฟร์แบบพลิกความคาดหมายเหมือนกันครับได้สิทธิ์เข้าแข่งขันฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียได้เป็นครั้งแรกของสโมสรแต่มันก็กลายเป็นว่าในช่วงครึ่งซีซั่นหลังกลับมีผลงานที่รูดลงอย่างน่าใจหายเพราะว่าเก็บชัยได้เพียงแค่ห้านัดจาก สิบห้า นัดในช่วงครึ่งทางก็ทำให้อันดับตกลงมาและจบที่ แปด ของตารางเรื่องของการเตรียมทีมเพื่อซีซั่นใหม่มันก็แทบจะไม่มีจังหวะได้หยุดคิดว่าจะต้องแก้ต้องปรับอะไรมากเพราะว่าทันทีที่จบฤดูกาลก็ต้องเตรียมทีมลุยศึก เอ ซี แอล ต่อได้สิทธิ์เล่นในรอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัติด้วยนะครับหลังจากที่ตอนแรกจะได้เล่นในแค่รอบเพลย์ออฟเท่านั้นแต่ว่าเจียงซู เอฟ ซี แชมป์ลีกจากจีนเนี่ยตัดสินใจยุบสโมสรก็เลยทำให้ เอ เอฟ ซี มีการขยับโควต้าใหม่แล้วกลายเป็นว่าส้มหล่นใส่ราชบุรีรวมถึงเชียงรายหนึ่งทีมด้วยครับที่ได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มแทนดาวเตะชื่อดังหลายคนก็ถูกนำมาเข้าทีมตั้งแต่เนิ่นๆหลังจากจบศึกไทยลีกเพื่อหวังจะให้ลงตัวในการเล่น เอ ซี แอล ทั้งกสิเดชเวทยาวงศ์แนวรุกจากสุพรรณบุรีสรวัตรเดชมิตรมิดฟิลด์จอมเทคนิคที่ยืมตัวมาจากแบงคอกยูไนเต็ดหรือแม้แต่กระทั่งนุกูลกิจครุฑใหญ่กองหลังจอมแกร่งจากสุโขทัยที่ถูกยืมตัวมาใช้งานเฉพาะใน เอ ซี แอล เข้ามาเติมเต็มนอกจากนี้ก็ยังมีการสร้างกระแสให้กับวงการฟุตบอลอยู่ช่วงหนึ่ง ด้วยการเซ็นสัญญากับโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์หรือว่าโตโน่เดอะสตาร์ด้วยสัญญาหกเดือนเจ้าตัวก็ตั้งใจจะช่วยทีมโดยไม่ขอรับเงินค่าจ้างแต่ด้วยความเป็นระบบอาชีพก็ต้องมีครับเลยใส่ราคาง่ายๆเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายในราคาเดือนละห้าร้อยบาทพร้อมทั้งส่งชื่อเข้าแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ถูกส่งลงเล่นก็คาดว่าในลีกคงจะมีโอกาสได้สัมผัสเกมจริงแน่นอนเพราะว่าต้นทุนร่างกายมีความแข็งแรงจากการชอบออกกำลังกายอยู่แล้วและปัจจุบันก็ปรับตัวเข้าใจระบบการเล่นเทคนิคต่างๆในการแข่งขันจริงจนทีมงานก็บอกเลยว่าถ้าลงเล่นในทีสามโตโน่เล่นได้อย่างสบายส่วนไทยลีกหนึ่งก็ต้องหาจังหวะที่เหมาะสมอีกทีขณะที่ตัวต่างชาติก็เกือบจะยกเครื่องใหม่ด้วยการคว้าจูเนียร์เอ็มเปียมาปูกูกองหน้าชาวคองโกจากอัลชอต้าในลีกของอิรักซึ่งแข้งรายนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะจอมพเนจรเพราะว่าเคยไปค้าแข้งที่ฝรั่งเศสกรีซบัลแกเรียอียิปต์ตุรกีโรมาเนียและก็จีนเคยผ่านการเล่นยูเอฟ่ายูโรปาลีกกับทางเบโรสตาราซาโกราแล้วก็เลสกี้โซเฟียแล้วก็ศึก เอ เอฟ ซี Champions League ในเอเชียก็เล่นกับอัลชอต้าเมื่อปีที่ผ่านมาฉะนั้นเขาคือความหวังในการล่าตาข่ายแล้วก็ยังมีวาฟ่าอาคามาเนชีประกันหลังเจ้าของความสูงเกือบสองเมตรโควต้าเอเชียจากอิหร่านที่เคยติดทีมชาติชุด ยู ยี่สิบ เข้ามาเสริมเกมรับพร้อมด้วยเซบาสเตียนบูทริตอดีตกองกลางเยาวชนทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ชุด ยู สิบแปด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด ที่เคยไปเป็นนักเตะของมงเปริเย่ในฝรั่งเศสช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก แต่มันก็กลายเป็นว่าผลงานใน เอ ซี แอล ล้มเหลวครับเก็บได้เพียงแค่สองแต้มจากหกนัดแถมยังยิงประตูคู่แข่งไม่ได้เลยตกรอบแรกอย่างน่าผิดหวังแต่นั่นคือบทเรียนอันล้ำค่าของทีมที่ทำให้พวกเขาอยากพัฒนาทีมกันต่อหลังจบภารกิจบอลเอเชียราชบุรีตัดสินใจยกเลิกสัญญาเร็วกับทางจูเนียร์เอ็มเปมาปูกูที่ฟอร์มฝืดร่างกายไม่สมบูรณ์พอแถมยังปรับตัวเข้ากับระบบทีมไม่ได้แล้วก็วาฟ่าฮาคามาเนชีที่ฟอร์มไม่ผ่านแถมยังมีอาการบาดเจ็บอีกเลยต้องแยกทางกันไปแล้วก็เดินหน้ามองหาโควต้าต่างชาติคนใหม่เข้ามาทดแทนและไปลงเอยที่แดเลกองหน้าชาวบราซิเลียนที่ฟอร์มยิงกระจุยกับเมืองทองและเป็นตัวหลักของทีมในซีซั่นที่ผ่านมาถูกนำเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องของการจบสกอร์ส่วนแผงหลังครับเมื่อไร้โควต้าเอเชียดูทรงแล้วอาจจะเว้นที่ว่างไว้รอดูสถานการณ์เลขสองอีกทีพร้อมกับเสริมทางแบรนด์ชิปมันนายทวารลูกครึ่งฟิลิปปินส์เยอรมันในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่มีดีกรีเป็นอดีตมือกาวระดับเยาวชนของชาลเก้ศูนย์สี่และยังติดทีมชาติฟิลิปปินส์ชุดใหญ่ไปแล้วด้วยมาเติมเต็มตำแหน่งผู้รักษาประตูที่กลายเป็นล้นทีมแล้วเมื่อมองจากขุมกำลังก็ถือว่าน่าสนใจครับตั้งแต่ตำแหน่งประตูกำพลปฐมอัคกุลก็ยึดมือหนึ่งในศึก เอ ซี แอล จนติดทีมยอดเยี่ยมของฟุตบอลถ้วยสโมสรเอเชียเพราะว่ากองหลังนี่ปั้นซะเหลือเกินนะครับ สองสาม นาทีบอลมาถึงทีหนึ่งแต่เขาก็เซฟได้อย่างยอดเยี่ยมแต่การมาของแบรนด์ชิปมันก็น่าคิดว่าจะถูกใช้งานหรือไม่เพราะว่ายังมีอุกฤษวงมีมาที่พร้อมจะเบียดแย่งมือหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าช่วงสตาร์ทลีกผมก็ยังเชื่อลึกๆว่าท้ายที่สุดแล้วกำพลจะยังได้รับความไว้วางใจก่อนจากฟอร์มล่าสุดส่วนกองหลังปีนี้ราชบุรีมาในรูปแบบแผง back four เป็นหลักเหมือนเดิมคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟปวีตันทัตเตมีกับตันทีมยืนแน่ๆหนึ่งคนครับแล้วก็พอยกเลิกสัญญากับทางวาฟ่าฮาคามาเนชีกองหลังอิหร่านน่าจะเป็นโอกาสของลุควูดแลนด์ปราการหลังลูกครึ่งอังกฤษฟิลิปปินส์ที่เป็นโควต้าอาเซียนตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแบ็คขวา จะเป็นหน้าที่ของธนาเศรษฐ์สุจริตแทนที่ของฟิลิปโรเลอร์แบ็กซ้ายเป็นเกียรติศักดิ์เจมส์อุดมคนเดิมขยับมาตรงกลางเซบาสเตียนวูทริตที่ยังได้ไปต่อกับทีมจะยืนคู่กับกฤษณนนท์ศรีสุวรรณหรือจะเป็นปฐมชัยเสือสกุลที่มีทีเด็ดในลูกยิงไกลและก็การวางบอลยาวแนวรุกสตีเฟนลองจิลกับกสิเดชเวทยาวงศ์จะเป็นตัวขึ้นเกมริมเส้นซ้ายขวาโดยมีสรวัตรเดชมิตรเชื่อมเกมเพื่อป้อนบอลให้กับแดเลที่จะยืนค้ำเป็นกองหน้าตัวเป้าในการพักบอลแล้วรอซ้ายขวาเติมโดยใช้ความเร็วและการเลี้ยงบอลกินตัวได้เหมือนกันสูตรสำเร็จคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนอีกแผนที่จะเกิดขึ้นในกรณีที่รับลึกก็จะเป็นระบบหลังสามทั้ง ห้า สาม สอง หรือแม้แต่ สาม หก หนึ่ง ที่อัดกองกลางแน่นมากเลยครับเคยใช้ในศึก เอ ซี แอล มาแล้วช่วงสามนัดสุดท้ายและผลงานดีขึ้นได้คะแนนจากการเสมอ ศูนย์ ศูนย์ มาสองเกมก็เน้นการรับลึกแล้วก็รอโต้กลับซึ่งประสิทธิภาพในเอเชียเนี่ยอาจจะไม่ดีแต่ว่าในไทยลีกอาจจะได้เห็นความอันตรายเพราะว่ามีกองหน้าอย่างแดนเลและก็ยังใช้งานลุกวูดแลนด์กับปวีเติมเต็มด้วยปวินวัฒน์บุญยงและก็ถอดมิดฟิลด์ออกหนึ่งคนก็สามารถใช้งานได้ขยับมาดูกลุ่มสำรองทีเด็ดกันหน่อยอย่างประตูเนี่ยหากใช้กำพลยืนหนึ่งก็ยังมีแบรนด์ชิปมันกับอุกฤษเป็นตัว standby กองหลังให้จับตาจิรวัฒน์ทองแสงพราวที่เล่นในทั้งแบ็กซ้ายและก็กองหลังตัวกลางแผงมิดฟิลด์ครับตัวพลิกเกมของราชบุรีชุดนี้ค่อนข้างเยอะนำโดยจักรพันธ์พรใสมนตรีพรหมสวัสดิ์นรากรนุ่มจันทร์สกุลและก็ปฐมชัยเสือสกุลและปิดท้ายกองหน้าอย่างสิริโชคกันหนูก็เป็นหมากเด็ดไว้แก้เกมเป็นสำรองหรือจะยืนหน้าคู่กับแดเลก็ได้เหมือนกันเราดูโปรแกรมกันหน่อยครับเดือนกันยายนของราชบุรีพวกเขาออกสตาร์ทวันที่สี่กันยายนด้วยการเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดก็เป็นงานท้าทายเพราะว่าเจอทีมน้องใหม่ไม่ง่ายแน่นอนเขาก็เสริมดีนะครับฝั่งนั้นจากนั้นก็ไปเยือน บี จี ปทุมวันที่สิบที่พิชยาสเตเดียมจังหวัดหนองบัวลำพูเพราะ บี จี ไปใช้สนามที่นั่นเตะในลีโอสเตเดียมไม่ได้เนื่องจากเป็นพื้นที่คุมเข้มมาตรการสูงสุดสีแดงของทางสบคเกมที่สามวันที่สิบแปดไปเยือนเชียงรายยูไนเต็ดและปิดท้ายวันที่ยี่สิบสี่เจอเมืองทองที่เขาพลองสเตเดียมดูจากชื่อทีมและการเปิดสนามเกมแรกดูจะเบาสุดครับแต่อีกสามเกมหลังคือยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยทั้งนั้นเลยฉะนั้นนี่คือความท้าทายของพลพรรคราชันมังกรผมมองว่าถ้าพวกเขาผ่านเดือนแรกไปได้ดีมีโอกาสติดลมบนสูงแน่นอนแต่ถ้าเกิดฟอร์มไม่ดีก็ยากครับที่จะก้าวข้ามกลางตารางได้ฉะนั้นหัวใจสำคัญอยู่ที่การยอมรับซึ่งกันและกันของโค้ชและก็นักเตะใหม่ที่เป็นดาวดังทั้งหลายเพราะว่าจากชื่อชั้นเกรดผู้เล่นสามารถยกระดับทีมได้แต่ยังไงทีมเวิร์กก็ต้องมาก่อนเพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาการมีฟิลิปโรเลอร์ทำให้ลองจิวเล่นง่ายทั้งสองคนสอดประสานกันได้ดีแล้วเกมรับก็ยังมีคนช่วยประคองแต่ว่าตอนนี้ลองจิวเล่นเกมรับอาจจะไม่ได้เด่นนะครับการมาของธนาเศรษฐ์อาจจะช่วยบล็อกตรงนั้นแต่ก็เติมเกมคนละสไตล์กับทางฟิลิปโรเลอร์เกมด้านขวาจากที่เป็นจุดเด่นของราชบุรีตอนนี้หายไปแล้วครับต้องมาเติมเต็มตรงกลางที่เสริมเข้ามาใหม่วิธีการปรุงแต่ง ของทางโค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลถือว่าน่าสนใจนะครับว่าเขาอุบไตไว้หรือเปล่าแล้วแผนการพวกนี้มันจะใช้งานได้จริงหรือไม่ในช่วงเปิดซีซั่นเราก็มาลุ้นกันและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับคิดไซด์โค้ง สิบหก วัน สิบหก ทีมคิวต่อไปจะเป็นของแฟนคลับทีมไหนอย่าลืมติดตามนะครับและให้กำลังใจกันได้กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราดูบอลไทยให้สนุกในอีกไม่กี่วันข้างหน้าสวัสดีครับ